มีคลิปวิดีโอเรื่องหนึ่งนะที่เข้าใจว่าแพร่หลายนะไปทาง ไลน์พอสมควรนะวิดีโอนี้ก็สั้นๆนะสองนาทีเสร็จๆเข้าใจว่าถ่ายทำที่ประเทศอินเดียก็เป็นภาพ ชายผู้หนึ่งนะเป็นผู้ชายเนี่ยซึ่งเข้าใจเป็นข้าราชการก็กำลัง เซ็นเอกสารนะ เอกสารก็นำเสนอมาเป็นแฟ้มเป็นแฟ้มเนี่ย เข้าใจว่าเป็นการเซ็นอนุมัติหรือเซ็นอนุญาตพอเปิดแฟ้มมาเนี่ยก็จะมีธนบัตรนะ สอดอยู่ นะ ธนบัตรนี่ก็ประมาณร้อยหรือว่าห้าร้อยนะ ชายผู้นั้นเนี่ยก็ก่อนจะเซ็นแกก็จะหยิบธนบัตรนะใส่กระเป๋านะ แล้วจึงค่อยเซ็น นะ เข้าใจว่าเป็นเงินเหมือนกับว่า สินบนนั้นนะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ย ในหลายที่เนี่ยหลายแห่งข้าราชการนี่ จะเซ็นอนุมัติอะไรได้ก็ต้องมีเงิน แกก็เปิดนะแฟ้มแล้วแฟ้มเล่านะ แล้วทุกแฟ้มนี่ก็ มีเงินติดอยู่นะ พอมาเปิดอีกแฟ้มหนึ่งปรากฏว่า มองไม่เห็นเงิน ไม่เห็นธนบัตร แกก็พลิกดูนะ ตั้งแต่ หน้าแรกจนถึงหน้าสุดท้ายนะของเอกสารก็ไม่เห็น ไม่เห็นเงินเลยไม่มีธนบัตร สอดอยู่ ก็เลยขว้างทิ้งนะ เผอิญเนี่ยลูกสาวเนี่ยกำลังทำการบ้านนะอยู่ใกล้ๆเห็นพ่อโยนแฟ้มทิ้งเนี่ยแกก็เลยไปเก็บมา เอามาให้พ่อนะ พ่อ พลิกดูก็ไม่เห็นมีเงินไม่มีธนบัตรสอดอยู่ก็ ก็เลยทิ้งไปไม่สนใจ นะไปเปิดแฟ้มใหม่นะที่มีเงินมีธนบัตรนะสอดอยู่ ลูกสาวเนี่ยนะรอสักพักก็ก็ไปหาพ่อนะแล้วก็เอาสมุดพกนะสมุดพกนี่ก็หมายถึงสมุดประจำ สมุดรายงาน รายงานผลการเรียนเนี่ยมาให้พ่อ พ่อก็ดูนะผลการเรียนปรากฏว่า มีหลายวิชานะที่ได้คะแนนต่ำนะ นะไม่ถึงสองด้วยซ้ำนะเรียกว่า ต่ำกว่ามาตรฐาน พ่อก็ว่าลูกนะ แล้วก็ไม่ยอมเซ็นไม่ยอมเซ็นชื่อเพราะสมุดเนี่ยนะมันก็ต้องให้พ่อเซ็นนะหรือให้ผู้ปกครองเซ็น ถึงจะนำไปให้ครูได้ พ่อนี่ก็ว่าลูกแล้วก็ไม่เซ็น แล้วก็เคลี้ยงนะเคลี้ยงสมุดนะ เคลี้ยงไปไกลๆเลยนะด้วยความโมโห ลูกก็ใจหายนะ ก็เดินไปหยิบสมุดนะสมุดพกสมุด รายงาน เสร็จแล้วก็ สักพักหนึ่งแกก็ เอาสมุดนั้นมายื่นให้พ่อใหม่คราวนี้พ่อเปิดดูปรากฏว่า มีเงินนะมีเหรียญ มีเหรียญนะ อยู่ในสมุดนั่นแหละ เด็กเนี่ยนะ ไปแคะกระปุกมา เอาเงินเนี่ย นะ มาสอด ไว้ใต้ไว้ไว้ในสมุดนะ พ่อเข้าใจว่าที่พ่อไม่เซ็นเนี่ยก็เพราะว่าไม่มีเงิน <laughs> พอพ่อเนี่ยเห็นเงินนะ เห็นเหรียญเนี่ย แทนที่จะดีใจคนนี้เสียใจเลยนะ เพราะว่า ตัวเองเนี่ยนะรู้ดีว่าเนี่ย ลูกสาวเนี่ยกำลัง นะ กำลังเจริญรอยตามพ่อแล้ว แกก็ร้องไห้เลยนะแล้วก็กอดลูกนะด้วยความเสียใจ นะเพราะแกกำลังเป็นแบบอย่างให้ลูกได้เห็นว่า จะเซ็นชื่อต้องมีเงินนะลูกก็เลยเข้าใจว่าเนี่ย พ่อเนี่ยนะ จะต้องได้เงินจากลูกก่อนนะพ่อถึงจะเซ็นนะเซ็นชื่อในสมุดพกได้ เรื่องก็จบลงโดยที่ว่าพ่อเนี่ยรู้สึกผิดนะว่า ได้ทำได้มีพฤติกรรมนะที่เป็นแบบอย่างที่ไม่ดีกับลูก อันนี้ก็เป็นการสอนนะสอนสอนและเตือนใจคนว่าเนี่ย คนที่ชอบคอร์รัปชันเนี่ยจะทำอะไรก็ต้องมีผลตอบแทนเนี่ย สักวันหนึ่งนะมันก็จะส่งผลเสียนะกับลูกลูกก็จะมีนิสัยนี้นะจากพ่อนะ เริ่มต้นก็อาจจะจะทำอะไรเนี่ย นะก็ต้องมีผลตอบแทนหยิบยื่นให้ จะให้พ่อเซ็นชื่อนะก็ต้องมีเงินให้พ่อ ลูกไปเข้าใจอย่างนั้น นะเพราะว่าพ่อเนี่ยทำตัวเป็นแบบอย่าง อันนี้คือสิ่งที่คนไม่ค่อยได้ตระหนักนะว่า ความชั่วนี้ที่ตัวเองทำเนี่ย อาจจะสุขสบายชั่วคราวนะแต่ว่ามันเกิดผลเสียมากมาย นะนอกจากมันผิดศีลนอกจากมันเป็นบาปแล้วเนี่ยมันยังเป็นการ สร้างแบบอย่างที่ไม่ดีให้กับลูก แล้วมันก็เป็นการทำลายความสัมพันธ์ระหว่าง นะพ่อกับลูกได้ด้วย มันมีเรื่องราวทำนองนี้นะแต่จะไม่ใช่เป็นเรื่องการคอร์รัปชัน นะแต่เป็นเรื่องการของคนที่ เรียกว่า เอาเงินเป็นเป้าหมายชีวิตนะทำแต่งาน นะพ่อคนหนึ่งเนี่ยทำแต่งาน กลับบ้านก็ดึก แต่เช้าก็ ไปทำงานแล้ว เสาร์อาทิตย์ก็ไม่ค่อยมีเวลากับครอบครัว ไม่มีเวลาให้กับลูกลูกอยากจะพูดคุยกับพ่อหรือลูกอยากจะให้พ่อไปเที่ยว พาไปเที่ยวลูกพ่อก็ไม่มีเวลา ถามทีไรก็บอกว่าพ่อไม่ว่าง ลูกถามว่าทำไมถึงไม่ว่าง พ่อก็ตอบว่าต้องไปทำงานนะ ทำไมถึงจะไปทำงานก็ไปหาเงิน นะ พ่อก็บอกว่าเวลานะแต่ละวันแต่ละวันแต่ละชั่วโมงมันมีค่านะเวลาเป็นเงินเป็นทอง ลูกก็ เสียใจนะว่าพ่อเนี่ยไม่มีเวลากับลูกเลยนะลูกก็เป็นผู้หญิงนะอายุประมาณ แปดเก้า ขวบ วัยเดียวกับ เด็กที่อยู่ในคลิปนะที่พูดถึงกันนะ วันหนึ่งเนี่ยนะ ลูกก็ถามว่าพ่อเนี่ย ทำงานชั่วโมงชั่วโมงหนึ่งได้เงินเท่าไหร่นะ พ่อก็ตอบว่าได้ประมาณนะพันบาทนะ พ่อก็ไม่ได้คิดอะไรนะคิดว่าลูกเนี่ยอยากจะรู้เฉยๆนะผ่านไปหนึ่งอาทิตย์นะ ลูกก็เอาเงินมาให้พ่อเนี่ยห้าร้อย บอกว่า พ่อวันนี้พ่อไม่ต้องไปทำงานนะ เดี๋ยวหนูเนี่ยขอเวลาพ่อสักครึ่งชั่วโมง นะพ่ออยู่กับลูกได้ไหมนะ ห้าร้อยบาทเนี่ยนะมันก็พอจะ ซื้อเวลาพ่อได้สักครึ่งชั่วโมงนะพ่อนะ พ่อเห็นอย่างนี้พ่ออึ้งเลย นะถ้าเราเป็นพ่อนะหรือเราเป็นแม่นี่คงจะอึ้งกันนะถ้าหากลูกนะ มาบอกกับเราอย่างนี้นะ คืออยากจะมีเวลา อยากจะได้เวลาจากพ่อมากนะถึงขั้นต้องขอซื้อเวลา อันนี้เพราะว่าพ่อเนี่ยนะ ส่งสัญญาณผิดให้กับลูกนะส่งสัญญาณผิดให้กับลูกว่าเนี่ย นะเวลาเนี่ยเป็นเงินเป็นทองเพราะฉะนั้นเนี่ย พ่อจะให้เวลาลูกได้เนี่ยนะ ก็ต้องมีผลตอบแทน นะผลตอบแทนเป็นเงิน อันนี้เป็นเป็นสัญญาณที่ พ่อแม่เนี่ยส่งให้กับลูกเนี่ยโดยไม่รู้ตัวนะ การกระทำของพ่อแม่เนี่ย ถ้าเราไม่ระวังเนี่ยนะมันจะส่งสัญญาณผิดให้กับลูกนะ ทำให้ลูกเห็นว่าพ่อนี่ จะมีเวลาให้กับลูกได้เนี่ยก็ต้องมีผลตอบแทนเป็นเงิน จริงๆแล้วเนี่ยนะนี่มันก็เป็นตัวอย่างนะเป็นภาพสะท้อนของ ครอบครัวสมัยใหม่นะที่พ่อแม่ไม่ค่อยมีเวลากับลูกนะ หรือว่า ได้ทำหลายสิ่งหลายอย่างที่ ทำให้ลูกเนี่ยนะ ไม่สามารถที่จะซึมซับรับเอาแบบอย่างที่ดีนะจากพ่อแม่ได้ ลูกทุกคนก็อยากให้ พ่อแม่ทุกคนก็อยากให้ลูกเป็นคนดีนะ แต่ ถามว่าทำอะไรบ้างหรือเปล่านะที่จะทำให้ลูกเป็นคนดี มีเวลาให้กับ พ่อมีเวลาให้กับลูกบ้างหรือเปล่า ส่วนใหญ่ก็คิดว่าถ้าลูกเนี่ยนะมีเงินมีทองหรือว่าถ้าหาเงินหาทองมาให้ลูกได้ แค่นี้ก็พอละ หาเงินให้ลูกนะมีบ้านอยู่สบายนะ มีรถขับไปส่งที่โรงเรียน นะบ้านติดแอร์มีของเล่นนะมีโทรศัพท์มือถือมีคอมพิวเตอร์ นะแล้วก็มีค่าโรงเรียนส่ง ให้ลูกไปเรียนโรงเรียนดีๆอันนี้ก็ถือว่าเป็นการ ทำสิ่งดีให้กับลูกแล้ว แต่ที่จริงเนี่ยสิ่งสำคัญนะ มันก็คือสิ่งสำคัญกว่านั้นก็คือเวลาแล้วก็แบบอย่างที่ดี นะ เดี๋ยวนี้มันมีคำพูดว่าเนี่ย แต่ก่อนมันมีคำว่าสัตว์เลี้ยงลูกด้วยด้วยนม เดี๋ยวนี้มันมีคำว่าสัตว์เลี้ยงลูกด้วยเงิน สัตว์เลี้ยงลูกด้วยเงินนี่ก็คือใครนะ ก็คือคนจำนวนมากนะที่มีลูกนะแล้วก็ คิดว่านะ แค่หาเงินมาให้ลูกนะหรือว่าสร้างความพรั่งพร้อมบริบูรณ์ทางวัตถุ ให้กับลูกมีเงินส่งเสียลูกไปโรงเรียนดีๆนะอันนี้ก็พอแล้ว แต่สิ่งสำคัญกว่านั้นคือเวลา เวลาที่จะให้ แล้วก็ไม่ควรจะเป็นเวลาสำหรับการสั่งสอนเท่านั้นนะ การสั่งสอนเนี่ยเจตนาดีนะ แต่ว่า พอลูกโตขึ้นแล้วเนี่ย ปัญหาหนึ่งที่เกิดขึ้นกับพ่อแม่คือ พ่อลูกเนี่ยนะจะไม่ค่อยเชื่อฟัง พ่อแม่แล้ว พ่อแม่แล้วคนจะบ่นว่า ลูกไม่ค่อยฟังพ่อแม่เลย ถ้าสาวไปจริงๆนะก็จะพบว่าที่ลูกไม่ฟังพ่อแม่ก็เพราะว่า ตอนที่ลูกยังเด็กเนี่ยพ่อแม่ก็ไม่ค่อยฟังลูกเหมือนกัน อันนี้เป็นปัญหาของพ่อแม่นะ บ่นตอนที่ลูกเป็นวัยรุ่นลูกไม่ฟังพ่อแม่ แต่ไม่ค่อยได้ถามว่าไอ้ตอนที่ลูกเด็กๆเนี่ยนะ พ่อแม่ได้ฟังลูกบ้างหรือเปล่า ส่วนใหญ่ก็เพราะว่าพ่อแม่เนี่ยเอาแต่สั่งเอาแต่สอน พูดฝ่ายเดียวนะแล้วก็ ถ้าไม่แนะนำถ้าไม่สั่งสอนก็ห้ามโน่นห้ามนี่ พอลูกโตขึ้นนะ ลูกก็ปีกกล้าขาแข็งเป็นตัวของตัวเอง คราวนี้ไม่ฟังพ่อแม่แล้ว แต่ก็ยังไม่สายนะจะให้ลูกฟังพ่อแม่เนี่ยนะก็ต้องเริ่มต้นจากการที่พ่อแม่หันมาฟังลูกมากขึ้น ฟังลูกด้วยการสนทนากัน นะสนทนากัน นะพูดคุยกัน นะ ไม่ใช่พอมีเวลาก็สั่ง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 หรือว่าสอนอย่างเดียวหรือว่าห้ามอย่างเดียว อันนี้มันไม่ใช่การสนทนากันแล้วไม่ใช่การพูดคุย การพูดคุยมันก็หมายความว่าฝ่ายหนึ่งพูดฝ่ายหนึ่งฟัง นะพ่อพูดพ่อพูดก็ลูกฟัง นะลูกพูดพ่อก็ฟังบ้าง อันนี้มันจะสร้างบรรยากาศที่ทำให้ นะมีความ คุ้นเคยกัน นะแต่แล้วเนี่ยพอมีบรรยากาศแบบนี้นะ พ่อพูดลูกฟัง นะลูกฟัง ลูกพูดพ่อก็ฟัง นะถึงเวลาที่ลูกโตขึ้นเนี่ยพ่อมีอะไรอยากจะบอกลูกแม่มีอะไรอยากจะบอกลูกลูกก็ฟังเหมือนกัน เวลาลูกมีปัญหา นะก็ไม่ไม่ต้องไปพึ่ง ไม่ต้องไปพึ่งพาเพื่อนอย่างเดียวไม่ต้องไปพึ่งยานะก็หันมาพูดคุยมาสนทนามาบอกเล่า นะความทุกข์ให้กับพ่อแม่ พ่อแม่ก็รู้ว่าเอาลูกมีปัญหาก็จะได้หาทางช่วยได้ นะนี่เพราะว่าต่างคนต่างมีเวลาให้กับกันและกัน เพราะไว้ใจกัน ปัญหาความสัมพันธ์ของพ่อแม่แล้วก็ลูกเนี่ยนะมาเริ่มต้นจากการที่ ไม่มีเวลาให้กับกันนะโดยพ่อผู้ใหญ่เนี่ยพ่อแม่ไม่มีเวลากับลูกลูกก็มีเวลากับพ่อแม่อยู่แล้วแต่พ่อแม่ไม่มีเวลา พ่อแต่ทำมาหากินนะ แล้วเดี๋ยวนี้เนี่ยมันไม่ใช่ทำมาหากินนะมันมีอย่างอื่นด้วย นะมันมี ไลน์ มันมี Facebook เวลากินข้าวไปออกไปกินข้าว นอกบ้านหรือในบ้านพ่อก็ดู ไลน์ นะแม่ก็เล่นเฟซนะ แล้วลูกจะทำอะไรนะลูกก็เล่นบ้างนี่ ออกไปนอกบ้านนะ พ่อก็เล่นไลน์แม่ก็เล่นเฟซนะ อยู่ด้วยกันแต่ว่าไม่ได้คุยกันนะ ถึงเวลาพอลูกโตขึ้นนะลูกมีอะไรลูกก็ไม่ ไม่มาบอกพ่อแม่ ลูกมีความทุกข์เรื่องเพื่อนมีความทุกข์เรื่องแฟนก็ไม่มาบอกพ่อแม่ มีพฤติกรรมบางอย่างที่ไม่ดีเช่นกินเหล้าติดผู้หญิง พ่อแม่สอนพ่อแม่บอกลูกก็ไม่ฟังนะ อันนี้เพราะมันเริ่มต้นจากความสัมพันธ์ ในวัยเด็กที่ไม่ค่อยได้มีเวลาให้กับกันและกัน รวมทั้งการเป็นแบบอย่างที่ดีด้วยเอาแล้วก็เตรียมรับ